โอเคนะ มาลองดูเข้าแถวเร็ว เรียนตามสบายปกติเลยนะเด็กๆพี่จิ้นเข้ามาลูกเตะแล้วก็ พยายามใช้เสียงแล้วใช้อารมณ์แล้วการที่เราทำบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยว่าเหมือนเราทำการบ้านน่ะครูให้การบ้านใช่ไหมแต่ทำไมมีการบ้านก็แบบว่าครูอยากให้เรานั้นทบทวนกลับไปบ้านทบทวนดูว่า แบบนี้แบบนี้ที่ทำมาแล้วเนี่ยมันได้ไหมก็คือการที่เราซ้อมบ่อยๆเนี่ยทำให้เราแตกฉานวิชา เข้าใจไหมแล้วก็มันจะเกิดการสร้างสรรค์ด้วยโอเควันนี้เราเตะเป้าแล้วก็อาจจะมีรำเล็กๆน้อยๆมาเอาหวานมาก่อนลูกมาเร็ว มา โอเคตอนนี้ก็เตะเป้าเตะเป้าอันนี้นั้นจะช่วยเรียกพลังให้เด็กอะตื่นตัว ไม่งงงเงี้ยเงี้ยแบบเหมือนเครื่องร้อนแล้วทีนี้ก็ท่าต่อไปก็คือจะเป็นการข้ามเป้าแล้ว ลงมานั่งหมาปู้แล้วดีดกงปู้โอเคไหมข้ามเป้า ไป วิดีโอเดินได้นะคะ เสียงหนักกว่านี้ ให้ดังให้ดังให้หนัก มาอาจารย์สาธิตนิดนึง มีอาจารย์ที่อาจารย์ดูนะ เหมือนกับเตะที่เนี่ยสูงเกินไปเดี๋ยวแม่แกขาแหกก่อน ขึ้นปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม นี่ดู หนักแน่น แล้วใช้พลังออกมาไม่รีบไม่ใช่รีบฮะฮะไม่เอาเราไม่ได้รีบแต่เราต้องการให้เธอน่ะเป็นเข้าใจป่ะไม่รีบลงมาหมาปุ้ยดีแล้วคิดว่าจะวางแผนออกมาแบบลักษณะไหนดู ดังกว่านี้เสียงแมว อย่างนี้ ซ้ายขวาแล้วแต่พี่แทนลูกแล้วแต่พี่แทนแล้วแต่ลูก หนักแน่นน้อยไปนะ ไอ้ยูจิ้นนั้นเสียงมันหมูออกลูกเลย ต้องอ้าปากกว้างๆลูก เออกว้างๆเด็กๆ ใช้ท้องร้องนะ ไม่ใช่ใช้คอร้องนะ ไม่ได้ใช้คอร้องอ้าอ้าอย่างเงี้ยคอ แต่ถ้าท้องนะฮ่าฮ่าตะเบงเอาตรงนี้ ภาษาจีนเรียกว่าตันเถียน เอาตันเถียนออกมา ต่อไปเธอน่ะปอดแข็งแรง เข้าใจไหมอ้าปากกว้างๆลูก เนี่ย ปากอ้าน้อยเกินไป มันเลยกลายเป็นหมูออกลูกรู้ไหมเออ ไอหวานใส่อารมณ์กว่านี้ อย่างงี้ หวานใส่อารมณ์กว่านี้ลูก เฮ้ย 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 อันนี้ต้องพัฒนานะ ไม่ได้นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วบีบแบบนี้ไป พี่หวานดังๆดูหน่อย เออ ต้องใส่แรงทั้งหมดเลย เออ ทับทิมเสียงดี แต่ทับทิมหลอก หลอกด้วยการใช้เสียง เขาหลอก เข้าใจไหม เขาไม่มีแรงเลย แต่เขาใช้เสียงเห็นไหมเขาเก่ง เขาก็เก่งนะใช้เสียงหลอกได้ แต่ว่าไม่สมบูรณ์ไอหวานสมบูรณ์ยูจินก็ไม่ค่อยสมบูรณ์โอ้โหอันนี้ก็ไม่สมบูรณ์ใหญ่เลยพี่แทนใช้แรงโอ้ทำไมหกหกอ่ะจินห้าห้าไม่ใช่หกอันนั้นหมูออกลูกก็มีแล้วว่าหมูออกลูกเป็นแบบนั้นนะเอออย่างนี้มาอ้าปากกว้างๆเอออย่างนี้พี่แทนสู้ๆใช้แรงทีบพี่แทนตลกจังโอเคพักแป๊บนึงก่อนโอเคตัดต่อ